ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องก็เป็นวันอัปเดตเกมนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับน้องว่าหลายๆคนเลิกเรียนมาก็แบบว่าไม่รู้จะทำอะไรนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับน้องสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ากำลังรออัปเดตเกมนะครับน้องๆแต่ไม่รู้จะทำอะไรนะครับน้องแต่อยากรู้นะครับว่าในเกม Free Fire จะมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับน้องๆเดี๋ยวคลิปนี้นะครับน้องเดี๋ยวพี่จะมาบอกล่วงหน้าละกันนะครับน้องๆก็คือจะมาบอกสิ่งใหม่ๆนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องเพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับเนาะก็คือจะเปิดเซิร์ฟให้เล่นแล้วนะครับเนาะแต่ถ้าเรารู้ก่อนนะครับวงน้องก็คือเราจะได้เปรียบมากๆนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้ก่อนนะครับเนาะหรือว่าอยากรู้กิจกรรมล่วงหน้านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะอยากรู้ของใหม่ๆนะครับอะไรจะอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาบอกทั้งหมดเลยนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาใน map เรานะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าใครพลาดคลิปนี้นะครับเนาะก็ถือว่าพลาดมากๆนะครับวงน้องเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะจะมาบอกล่วงหน้าทุกอันนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้ก็มีการแจกเพชรด้วยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับวงน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าใครเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับวงน้องก็คืออย่าลืมนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์เสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าในเร็วๆนี้พี่จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกด้วยนะครับก็เป็นทางด้านของบัตร Garena มูลค่าสามร้อยบาทนะครับเนาะถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณ หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คือวันนี้เป็นวันอัปเดตนะครับน้องใครที่แบบว่าอยากรู้เดี๋ยวพี่จะรายงานให้ดูแล้วกันนะครับน้องก็มีสิบห้าอย่างนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะ rank นะครับวงน้องเข้ามาก็จะโชว์อยู่ตรงนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นอันแรกนะครับวงน้องก็คือจะเป็นการโชว์ rank นะครับเนาะแล้วก็อันดับที่สองนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Aura Airdrop นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือ Aura Airdrop นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นแสง Airdrop แบบนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีออร่าเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากๆนะครับวงน้องก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะหรือว่า Airdrop ใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะกับออร่าแบบนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะแล้วก็อันดับที่สามนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นการซุปนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ซุปมาแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าถ้าซุปมานะครับวงน้องก็คือจะขึ้นมานะครับเนาะแล้วก็มีหมายเลขสองหมายเลขหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับวงน้องก็คือมีการขยับมาแล้วนะครับเนาะก็คือจากเดิมนะครับวงน้องตู้คอนเทนเนอร์นะครับเนาะจะติดกับผนังเลยนะครับวงน้องแต่ครั้งนี้นะครับเนาะก็คือ ขยับออกมาแบบนี้แล้วนะครับเนาะให้เราวิ่งรอบได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับ patch ใหม่ล่าสุดนะครับวงน้องที่แบบว่าอีกไม่นานจะเปิดเซิร์ฟนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันดับที่ห้านะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของโทเค็นนะครับเนาะหรือว่าเอาไล่นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเหรียญโทเค็นหรือว่าเหรียญอะไรต่างๆนะครับวงน้องก็คือเราสามารถแบ่งให้เพื่อนได้แล้วนะครับเนาะพี่ยกตัวอย่างเป็นเหรียญตัวนี้ละกันนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถแบ่งให้เพื่อนได้นะครับเนาะเพราะว่าบางคนก็ยังไม่รู้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือเมื่อแบ่งให้เพื่อนนะครับเนาะเหรียญเราจะมีออร่าแบบนี้ด้วยนะครับวงน้องก็คือถ้าเราแบ่งไปจะไม่มีออร่านะครับเนาะแต่ถ้าเป็นกองแบบนี้นะครับวงน้องจะมีแสงออร่าขึ้นมานิดนึงนะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเรื่องการแบ่งนะครับวงน้องก็สามารถแบ่งได้ตั้งนานนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแต่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็โหมด สี่ วี สี่ นะครับเนาะสามารถอัปเกรดได้แล้วนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของเกาะสามหมวกสามนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเกรดให้ทนทานขึ้นนะครับเนาะก็ประมาณเลยนะครับแล้วก็อันดับที่เจ็ดนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะสำหรับอันดับที่เจ็ดนะครับวงน้องก็คือชื่อของเพื่อนนะครับเนาะจะมีการหมายเลขแล้วนะครับวงน้องก็คือจะมีการแบบว่า mark เลขแล้วนะครับเนาะก็คือหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่นะครับเนาะแล้วก็มีสีแต่ละสีด้วยนะครับวงน้อง แล้วก็อันดับที่แปดนะครับเนาะสำหรับอันดับที่แปดนะครับวงน้องก็คือนี่นะครับเนาะเมื่อเวลาเราจะเข้าเครื่องบินนะครับวงน้องจะมีเวลานับถอยหลังแบบนี้นะครับเนาะปัจจุบันก็มีนะครับวงน้องก็คือปัจจุบันที่เราเล่นนะครับเนาะก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องแต่จะได้มีการปรับปรุงขึ้นนะครับเนาะให้ดีกว่านี้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถใส่ skill เพิ่มได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าเราสามารถใส่ skin เพิ่มมาได้อีกแล้วนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็น เอ็ม ยี่สิบสี่ นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องแล้วก็อันดับที่ สิบเอ็ดนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของตัวละครตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีการ buff ให้เก่งขึ้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็อันดับที่ สิบสองนะครับวงน้องก็คือจะเป็นทางด้านของตัวละครตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถปล่อยเครื่องบินนะครับเนาะไปกำจัดศัตรูได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือปล่อยได้แบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือเราสามารถปล่อยได้แบบนี้เลยนะครับวงน้อง mark ศัตรูแล้วก็ปล่อยแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือสามารถทำลาย damage ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็อันดับที่ สิบสามนะครับวงน้องก็คือสำหรับการตั้งค่านะครับเนาะตอนนี้เราสามารถขยับได้ทุกตรงแล้วนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแผนที่นะครับวงน้องเพราะว่าหลายๆคนนะครับเนาะอยากขยับแผนที่นะครับวงน้องเพราะว่าบางคนนะครับเนาะก็ไม่ถนัดนะครับเนาะที่เอาแผนที่มาไว้ตรงนี้นะครับวงน้องเพราะว่าตอนนี้เริ่มขยับได้แล้วนะครับเนาะแล้วก็อันดับที่ สิบสี่นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะเป็นทางด้านของเรื่อง rank นะครับที่แบบว่าจะมีการนะครับวงน้องปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับเนาะสำหรับเรื่อง rank นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะสำหรับอันดับที่ สิบสี่นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า มีท่าทางฟรีๆมีของฟรีๆเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็มีทางด้านของบัตร อีโวนะครับเนาะบัตรเพชรบัตรกรอย่อนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากนะครับวงน้องแล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือโหมดตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโหมดวางระเบิดนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็มีทั้งจุด B แล้วก็จุด A นะครับเนาะแล้วก็มีทั้งทีมวางแล้วก็มีทั้งทีมกู้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับจุดใหม่นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆนะครับวงน้องก็ถือว่ากิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาหรือว่าจุดแตกต่างที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องแล้วก็ยังจะมีทางด้านของ ice wall ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็เป็น ice wall ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะที่สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะที่เห็นนะครับวงน้องเป็นสีฟ้ากับสีแดงนะครับเนาะก็คือเป็นการเปลี่ยนสีนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงๆนะครับวงน้องเพราะว่า ice wall ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะมีการเปลี่ยนสีแบบนี้ด้วยนะครับวงน้องแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องก็คือสำหรับกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องก็ยังจะมีทางด้านของเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ skin ice wall ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องนี่เลยนะครับน้องก็มีทางด้านของ ice wall ตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่ามีวิดีโอเกมใน ice wall ด้วยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องกับ skin ice wall ตัวใหม่เนี่ยนะครับน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าใครที่แบบว่าอยากเล่นนะครับวงน้องก็คือห้ามพลาดเลยนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า skin ice wall แต่ละอันนะครับวงน้องก็คือสุดจริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่า ice wall ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีหลากหลายแนวนะครับเนาะหลากหลายสไตล์มากเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องเขาเด่นนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับวงน้องหรือว่าอยากได้นะครับเนาะก็กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องแต่วันนี้นะครับเนาะก็มีการอัปเดตครั้งใหญ่แล้วนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนเด่นนะครับที่แบบว่ารออัปเดตเกมนะครับวงน้องก็อีกไม่นานนะครับเนาะเราจะสามารถเล่นเกมได้ประมาณนะครับวงน้องก็คือประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับเนาะหรือว่า ยี่สิบนาฬิกาก็สามารถเข้าได้แล้วนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับวงน้องตอนนี้นะครับน้องก็น่าจะเปิดให้อัปเดตแล้วนะครับวงน้องแต่ยังเข้าเกมไม่ได้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากอัปเดตนะครับก็ลองอัปเดตดูนะครับวงน้องเพราะว่าตอนนี้นะครับน้องน่าจะอัปเดตได้แล้วนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อยากรู้นะครับวงน้องเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวของใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะหรือว่ารีวิวที่แบบว่าของที่น้องๆไม่เคยเห็นเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องว่าอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับเนาะมีอะไรใหม่บ้างนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องก็คือคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้แล้วนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับวงน้องคนละหนึ่งไลค์หนึ่งที่ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า คลิปไม่เด้งคลิปไม่แจ้งเตือนนะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับวงน้องถ้าคลิปไม่เด้งคลิปไม่แจ้งเตือนนะครับเนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากเข้ามาทันเพื่อนๆนะครับวงน้องก็สามารถกดกระดิ่งได้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะก็เป็นคลิปตอนวันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูละกันนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะบ๊ายบาย